แต่อายุยืนและแข็งแรงแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาต
มายัด
โอ้โหข้างหลังก็ยิงกันสนั่นเลยนะครับตอนนี้เอาละ
ใครก็ได้
พี่ใจเย็นเป็นไรค่อยๆคุยกัน
จะร้องเองไง
เดี๋ยวขออนุญาตดูจดหมายที่ให้มาก่อน ไม่นานรอดแล้ววันนี้โดนยิงทั้งคืนแน่
<laughs> หนังกลางแปลงนะคะ หนังกลางแปลง
อ๋อมาเพิ่มแล้วฮะขอบคุณครับ อ๋อครับ
มีทั้งโรงตรงนี้มีทั้งโรงตรงนู้นเลยหนังกลางแปลงมีสองโรง
ไม่กล้าร้องดังเลยกลัวโดนยิง
อ่ะ ฟังนะจ๊ะ
เขาบอกขอกอดแก้จนด้วยโอ้โหขอเพลงเยอะมาก เดี๋ยวขอเวลาสักห้านาทีเม็ดเล่ให้จบไปเลย
แม่โสพิษสามร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ มันจะไม่มีสมาธิใช่ไหม
กอดแก้จนมานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยกอดมี พอเพลงแรกผ่านไปรักน้องพร มันเยอะไงเยอะไงเยอะไงรักน้องพรโอ้ ละนะ เออน้องพร
ดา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 
พอ
พอ
อ่ะ
แม่พร
ประท้วงเขาด้วย นี่เขายิงกันอยู่ข้างหลังเนี่ย ฮะ เพลงนี้ชอบเหรอชอบเพลงนี้ ชอบมากเลยชอบสดใสลูกโพทองชอบยอดรักไหม
อืม
ยอดรัก ลำไยร้องให้แล้วไงลำไยอ่ะ
ลำไยด้วย
หรือจะเอาช้างขวด
สามร้อยอย่าร้องเยอะ
เพลงนี้หลับสบาย
<laughs> ร้องนิดเดียวใช่ไหม
สะดุบุรี โอเคถ้าโอเคคืออะไรเนี่ยถ้าโอเคคืออะไรแบบนี้
<laughs> โอเค
โอเคคือแบบนี้นะ โอเคโอเค อ่ะ
ถ้าโอเคของยาย
หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อพอ เมื่อไหร่จบในหนังเรื่องนี้
กระหน่ำยิง
สาวงามเมืองพิจิตรด้วยสาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมองไอ้หนุ่มบางทองชอบนะลงมองสาวเมืองพิจิตร อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ทำอย่างนี้นิ้วโป้ง รัก
ก็รักก็รัก
รักอะไรเขาชูกันอย่างนี้ไม่ใช่ นี่ขวดเดียวยังขนาดนี้ แม่ค้าตาคมด้วย พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อย
นิ้วก้อยมาอีกอ่ะ โอ้
ชีวิต
ขอตำรวจสักคนมาจับหน่อย อะไรนะ ล่องเรือหารักแล้วได้ครับแต่ขอให้หมดหมดมือหนูก่อนนะเหลือเยอะเหลือเกิน ครับผม ยังไงนะคุณแม่ คืนนี้พี่ติดเวรด้วย ให้ก่อนเลยเดี๋ยวลืมยูเว ยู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  ยูเว นากองยืนมองภาพถ่ายที่มา เธอไม่ได้ ขอสามไว้อย่าได้เกลียดชัง ขอบคุณครับคุณแม่ครับ มา
ต่อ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 
ไอ้หวังตายแน่ด้วย ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ หวัง
อ๋อ
แทนความคิดถึงไกลห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวันเป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ แม่แป๊ดขอเพลงทบสองลูกอีสานเหมาะกับสงครามตอนนี้เลยครับ
พี่แป๊ดโดนอีกแล้ว
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล พอ น้ำตาลก้นแก้วสัญญาเมื่อสายันแม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้
ชอบอีกแล้วยาย
วจึงหยดถึงมือพี่ ชอบนะ ชอบนะ สัญญาเมื่อสายันจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา
อะไรอีกอะ
ยันพอ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว คืนนี้พี่ติดเวรอ่าซ้ำกับเขาแม่ซ้ำกับเขาเอาเหมือนเดิมมา มีปุ่มเบาเสียงไหมพี่ เพลงอื่นก็ได้จูบมัดจำนะ อ่ะ
นานเท่าไหร่ก็รอพี่ป้อมมาขอเนี่ย
ไม่ต้องถามเลยรู้เลย จวนแจ้งแล้วนะ เดินตกจะลาตานกกาตามตัวอย่าอย่าอย่า หากผู้พิรม พอ นานเท่าไหร่ก็รอแม่ป้อมเอาอีกแล้วเขาเป็นอะไรกับเสกโลโซเดี๋ยววันนี้ บัญชารถตู้ขอเพลงอุ้มลูกตามเมียและสวยขยี้ใจ คนนี้เขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับเมียตลอดเลยนะมีอะไรในใจป่ะ นะ ลองมาอุ้มลูกตามเมียอุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่อ๋อแล้วก็สวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจร้องกันลืมไปแล้วหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี ง่วงมันยังไม่ถึงห้องไงยังร้องไม่จบ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ผอไม่ได้มาค่ะ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ เพลงที่ขอมาสุดท้ายจดหมายจากแนวหน้าเหมาะกับสงครามข้างหลังผมมากเลยฮะจังหวะนี้เสียงปืนลั่นปัง
อ้าวแล้วโน้ตของแม่กุลหายอ่ะ
ตื่นผวังความหัวอกไม่ยิงกันแล้วนะ
โน้ตหายไปเลย
คว้าเอ็ม สิบหก
สงสัยขยำไปพร้อมกันแน่เลย
หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ ขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับ อ่ะเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงคืนนี้เมื่อ